โอเค สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เฮ้ย น้องก็กลับมาจากที่ทำงานแล้วนะครับผมก็ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ก็เพิ่งอาบน้ำให้นะครับผม เพิ่งกลับมาจากบ้านซุ้มเขียวนะพี่บัวบานนะ แบง สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านเลยนะครับพอดีเพิ่งกลับมาจาก ซุ้มเขียวนะครับ ซุ้มเขียวเพิ่งกลับมาจากบ้านพี่บัวบานนะครับผมก็เพิ่งมาถึงเพิ่งอาบน้ำให้นะครับ อาบน้ำให้น้องกะละมังเสร็จ ก็เพิ่งมาถึงเลยครับผมก็เพิ่งมาถึงก็ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ดูกันเลย พอดีว่าผมจะไลฟ์สดอยู่นู่นแหละจะถ่ายคลิปอยู่นู่นด้วยแต่เผอิญว่าผมลืมนะครับว่าโทรศัพท์แบตหมด <laughs> แล้วลืมเอาไปนะครับลืมชาร์จแบตไว้ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อัปเดตข่าวสารอะไรเลยนะ ตอนแรกเห็นตอนเช้าว่ามาไลฟ์สดมาไลฟ์สดว่าตอนเช้าฝนตกเนาะ ฝนตกพอฝนหยุดปุ๊บเราก็ไปเลยนะครับ เราก็ไปหา พี่บัวบานเลยนะผมก็ไปเดินทางไป ตอนนี้เพิ่งกลับมาถึงนะครับผม เพิ่งกลับมาถึงนะครับ สวัสดีท่านเลยนะครับผม ดู กลับมาพร้อมกับท้องปุลุปุลุกับหญ้า เอ๊ะ กับหญ้านะครับวันนี้มีของฝากครับนี่หญ้ากองหญ้านะครับผมนี่เจ้าหญิงกะละมังได้ของมาฝากแม่หรือเปล่าใช่ครับนี่ครับได้หญ้ามาฝากแม่นะครับ ก็เย็นนี้ก็คืออิ่มท้องก็เลยทีเดียวเย็นนี้นะครับไม่ต้องตัดหญ้านะครับผมก็ทำแต่ความสะอาด ของคุณแม่นะครับผม แม่น้องสงกรานต์อยู่นี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับมาแล้วมาแล้วน้องกลับมาแล้ว <laughs> ก็ชัดวันนี้ก็ให้กินพอดีนะครับไม่ได้กินเยอะ กินเยอะนะครับผมก็แบ่งให้น้องกินแล้วก็แบ่งเป็นช่วงนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งหายเนาะ เพิ่งหายมาแล้วก็หายดีเพิ่งหายดีก็ให้แบ่งให้น้องกินเป็นช่วงพวกผลไม้ ก็นู่นนะครับกลับมาก็ อาบน้ำให้แล้วเรียบร้อย อาบน้ำให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็นู่น ดำปิดปีเลยนะ กลายเป็นช้างดำแล้วนะครับ ท้องออกหมดแล้ว <laughs> อัปเดตเรื่องกะละมังวันนี้ก็ มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ก็คือ ผมว่าโอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะพอดี ควานวันนี้ควานซุ้มเขียวแกล้งน้องแบบ จนน้องกะละมังยุบไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> ควานซุ้มเขียวก็แกล้งพากันแกล้งน้องนะฮะ ในอัปเดตเรื่องกะละมังก็ยุบแล้วนะครับ ตอนนี้ยุบแล้ว จากที่ท่านมองเห็นระยะนี้ก็น่าจะเห็นนะมีรอยบุบนิดหนึ่งนะครับผม มีรอยบุบนิดหนึ่งเดี๋ยวว่าจะซื้ออันใหม่ให้น้องนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวว่าจะซื้ออันใหม่ให้น้องนะ จะซื้อแบบเดียวกันแล้วก็ จะซื้ออันใหม่แล้วก็อันแบบเดียวกันขนาดเดียวกันแล้วก็จะให้น้องเลือกนะครับผม จะให้น้องเลือกก่อนว่าถ้าน้องชอบอันใหม่ก็จะให้อันใหม่น้องเลย ถ้าน้องยังชอบอันเก่าก็จะทำให้มันนอนสภาพเดิม บรรยากาศก็ครึ้มทั้งวันเลยนะครับวันนี้ไม่ร้อน โอ้กินดูครับ หญ้านี่เก็บกินเรียบเลยนะ หญ้าอย่างนี้น้องชอบกินนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมซุ้มเขียวพี่บัวบานนะครับผมแล้วก็ครอบครัว ของพ่อแฝดนะครับผมคุณตาคุณยายนะครับผมที่ แบ่งหญ้าแล้วครับมอบหญ้าแบ่งหญ้าให้ ครอบครัวเรานะผมครอบครัวเราได้กินได้รับประทาน วันนี้น้องก็ได้ หญ้ามาเต็มเลย นี่นะครับ หญ้ามาฝากคุณแม่แล้วก็พี่ขวัญเมือง น้องก็ได้หญ้ามาฝากคุณแม่กับพี่ขวัญเมืองครับ หญ้ามาเต็มเลย โอ้ สวัสดีคุณดู19ท่านนะครับผมโอ้หายไปไหนหมดแล้วในวันนี้ สงสัยเงียบ <laughs> วันนี้ก็จะมาไลฟ์สด สักครึ่งชั่วโมงนะครับผมสัก ตอนนี้15แล้วเนาะเอาถึง30นะครับเพราะว่า 4:30นะผมก็จะทำความสะอาดน้องแล้วก็ ทำความสะอาดพื้นที่นะครับแล้วก็จะปรับปรุง พื้นที่ของน้องนะครับผมจะให้เวลาน้องนอนจะได้มีความสบายมากขึ้น เดี๋ยวเรามาสักครึ่งชั่วโมงเนาะอีกเหลืออีก14นาทีตอนนี้เหลือ14นาทีนะครับ ถึง 4:30นะ มาให้ท่านได้ชมกัน นี่กลับมาจากทำงานแล้วนะครับกลับมาจากบ้านพี่บัวนะเพิ่งกลับมาถึงนะครับเมื่อกี้ ก็ได้หญ้ามาเต็มรถเลย อาหารก็เต็มพุง อร่อยกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ <laughs> นี่น้องสงกรานต์นะครับโอ้เดินมาหาผมแล้ว มาดูว่าใครมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับน้อง ก็มาดูว่าใครมานั่งอยู่ตรงนี้นะ พอได้กลิ่นผมเขาก็จะเดินหนีไปนะ ถ้าเขาอยากเล่นด้วยเขาก็จะกวักมือเรียก <laughs> สวัสดีค่ะน้องน้ำฝนคนสวยกินใหญ่เลยอร่อยอร่อยไหมใช่ครับโอ้ยกินใหญ่เลยนะอันนี้กินเพิ่งมาถึงก็กินไป3 มัดแล้วนะ ผมโยนให้3 มัดนะเมื่อกี้ หมดเลยภายในแป๊บเดียวก็คือ น้องชอบหญ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็กิน มันเคี้ยวง่ายเนาะมันเป็นหญ้าอ่อนมันเป็น ใบหญ้าใบข้าวนะครับผม ก็มันเคี้ยวง่ายไม่มีลำต้นมีแต่ใบ น้องก็เคี้ยวง่ายน้องก็ชอบด้วย นี่เราเขามีช่องเพิ่มจริงหรือเปล่าเจ้าหญิงของเรามีจะมีแล้วนะครับตอนนี้มีแล้วนะครับ มีช่องเพิ่มแล้วนะครับผม มีช่องเพิ่มแล้วนะ ชื่อน้องเจ้าหญิงกะละมังพังน้ำฝนนะครับผมชื่อช่องนะ ตอนนี้ผมปักหมุดไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวเอาเป็นช่วงเย็นนี้จะมีไลฟ์สดขายผลไม้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้แล้วกันนะครับหรือว่าลองพิมพ์ค้นดูใน YouTube เลยนะครับผมว่า ชื่อเจ้าหญิงกะละมังพังน้ำฝนนะครับก็จะเห็นแต่ว่าจะลงคลิปวันนี้แหละ วันนี้ก็ว่าจะถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปเปิดช่องน้องนะแต่เราดูว่าผมจะทำงานเสร็จค่ำหรือเปล่าถ้าเสร็จไม่ค่ำก็จะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ลงได้ชมกันนะครับ ก็งานก็เยอะแต่ก็ต้องแบ่งเวลาเพิ่งแบ่งเวลาถูกครับผมอยู่ไกลจากบ้านบัวไหมไม่นะครับผมไม่ไกลนะครับผม ประมาณ300 เมตรนะครับไม่ไกลนะครับก็เดินมาแป๊บเดียวเดินไปแป๊บเดียว สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโยนหญ้าให้น้องช้างก่อนนะครับ นี่นะครับก็หญ้ามาฝากคุณแม่มาลัยทอง แล้วก็ครอบครัวนะครับเต็มเลยนะ ได้หญ้ามาเต็มเลยนะครับ <coughs> ก็เต็มคันรถหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ผมก็ขนเหงื่อแตกหมดแล้ว โอเค เราดูเจ้าหญิงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม ขออภัยครับวันนี้ก็ลงไม่ได้ลงคลิปเลยก็วันนี้พาน้องไปทำงาน ก็คือไปบ้านพี่บัวนะครับผม พรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ตอนเย็นก็ได้จะได้ชมกันนะครับตอนเย็น เพราะว่า ถ้าว่างถ้าทำงานเสร็จไม่ค่ำนะครับถ้าไม่ค่ำจนเกินไปเพราะว่าตอนเย็นวันนี้เรามีไลฟ์สดขายผลไม้ด้วยนะครับ ก็จะบอกไว้ให้ก่อนนะครับเรียนเชิญนะครับวันนี้เรามีไลฟ์สดขายผลไม้นะครับผม ก็เป็นของครอบครัวเราเนาะเป็นของซุ้มเราก็คือซุ้มของเจ้าหญิงกะละมังนะครับแล้วก็ ครอบครัวน้องน้ำฝนครอบครัวน้องสงกรานต์นี่เฮียน้อย กินหญ้าอยู่นะกินหญ้าเป็นแล้วนะครับผม อัปเดตนะครับ ก็คือน้องสงกรานต์กินหญ้าได้แล้วนะ ตอนนี้กำลัง กินหญ้าคำโตๆอยู่ <laughs> ก็แย่งกับคุณแม่ใหญ่เลยนะครับ ได้เอาผลไม้กลับมาไหมเอามาแล้วครับคือกินหมดแล้ว <laughs> เอากลับมาครับ แต่ก็กินหมดแล้วครับผม น้องกินหมดแล้ว แล้วก็แบ่งให้คุณแม่ด้วย แบ่งให้คุณแม่มาลัยทองแล้วก็ป้าเปิ้ลอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ พี่วีโก้เนาะก็แบ่งให้กินหมดแล้วครับผม ได้มาฝาก ไปทำงานมาก็ต้องมีของฝากกับไม้กับมือมานะครับ <laughs> พาน้องน้ำฝนไปทำงานวันนี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ฝากติดตามน้องน้ำฝนด้วยนะครับผม เจ้าหญิงกระมังของเรานะครับ มีช่องใหม่แล้วนะครับ ก็คือ ชื่อช่องว่าเจ้าหญิงกระมังพังน้ำฝนนะครับ ก็จะลงคลิปในเร็วๆนี้เลยแหละครับ จะลงคลิปในช่องใหม่เร็วๆนี้ แล้วก็ จะลงทั้งสองช่องเลย จะให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม อัปเดตเรื่องกะละมังนะ ตอนนี้คือยุบแล้ว กะละมังน้องยุบแล้ว จะ มีใครจะเปิดประมูลไหมครับ มีใครจะประมูลกะละมังน้องน้ำฝนหรือเปล่าครับ <laughs> เราคนนี้ใช่คุณตา คุณตาก็แกล้งนะครับ แล้วก็ควานซุ้มเขียวก็แกล้งน้องนะครับ คือวันนี้ก็ยุบเลย ยุบไปข้างหนึ่งเลยนะ อยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้แล้วก็ลงให้ทุกท่านได้เห็นกันนะ คือถ้าไปตอนเนี้ยน้องยังกินหญ้าอยู่ <laughs> ผมปล่อยให้น้องกินกับพ่อน้องก็เหนื่อยเนาะเพิ่งเดินมาถึงนะครับ เดี๋ยวให้น้องได้รีแลกซ์ร่างกายก่อน ปล่อยให้น้องได้เดินเล่นสักพักก่อนครับ อุ้ย <coughs> ถ้าเปลี่ยนกะละมังใหม่ๆน้องจะยอมไหมคะ ถ้าเปลี่ยนกะละมังใหม่ๆน้องจะยอมไหมคะถ้าเปลี่ยนใหม่ๆ ก็จะน้องจะให้น้องเลือกดูก่อนนะครับ จะให้น้องเลือกดูก่อนครับผมว่าน้องชอบหรือเปล่า ถ้าน้องไม่ชอบเราก็จะใช้ใบเก่า แต่จะ ก็คือซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมให้ดีกว่าเดิม อย่าแกล้งน้องสงสาร ไม่แกล้งครับ ไม่แกล้ง ไม่ได้แกล้งนะครับผม ผมไม่เคยแกล้งน้องนะ จริงๆผมไม่เคยแกล้งน้องน้ำฝนเลย เลี้ยงเข้ามาผมไม่เคยแกล้งสักครั้ง มี <coughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์สด อีกเหลืออีก8 นาทีนะครับ ผมก็จะไปทำงานแล้ว วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูเพิ่งกลับมาจากบ้านพี่บัวบานเนาะ ก็ จะมาแวะพูดคุยให้ทุกท่านได้ชมกันแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็เมื่อเย็นวันนี้ก็จะมีไลฟ์สดขายผลไม้นะครับผมก็เปิดทำการแล้วก็อย่าลืมทุกท่านเข้ามา แวะมาอุดหนุนครอบครัวเราได้นะครับ ก็จะมีผลไม้รวมนะกับกล้วยเหมือนเดิมนะครับ แม่ไม้ทองน้องจะกินอาหาร ไม่เขาร้องจะกินอาหารก็จริงเขาร้องเขาเหมือนเขาเห็นผมถ่ายคลิปทุกครั้งนะครับ คือ ผมอยากให้ทุกท่านมาเห็นกับตามาก ระหว่าง แบบว่ามาเปรียบเทียบเลยว่า จะมาให้เห็นเลยแบบว่า เวลาผมเราไม่ได้ถือกล้อง ระหว่างผมไม่ได้ถือกล้องนะกับผมถือกล้องเนี่ยน้องจะร้องหรือเปล่า คุณแม่นะคุณแม่จะร้องหรือเปล่า เพราะว่า จะสังเกตได้ว่าเวลาผมถือกล้องเนี่ย คุณแม่จะร้อง เพราะคุณแม่นึกว่าเราเปิดร้านขายผลไม้ออนไลน์นะครับผม เพราะว่าน้องก็รอกินผลไม้เหมือนกัน แต่วันไหนที่แบบถ้าเป็นวันปกติวันไหนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปหรือว่าเปิดไลฟ์นะครับ น้องก็ไม่ร้องนะคุณแม่ไม่ร้องนะครับผม อันนี้บอกให้ท่านได้ทราบก่อนนะครับ คือไม่ร้องเลยนะก็เหมือนน้องน้ำฝนก็คือยืนนิ่งๆ ปกตินะครับผม ก็คือช้างแต่ละเชือกของเราก็คือเป็นเอกลักษณ์ของตัวนะก็จะเรียนรู้จากเราแล้วก็เรียนรู้จากเขาเหมือนกัน วันนี้ก็มีอัปเดตนะครับ เรื่องที่ดินนะครับ วันนี้ก็ คุณตานะครับผมก็ มาถมที่แล้ว ก็เอารถมาถมที่แล้วนะครับผม นู่นอยู่อัปเดต สงสัยอยากออกกล้อง ไม่ใช่ ก็อยากออกกล้องในส่วนหนึ่งแล้วก็ อ๋อโอเคเดี๋ยวรอดูตอนเย็นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนหนึ่งผมจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนเย็นนะ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาอธิบายเรื่องของคุณแม่มาลัยทองทำไมถึงร้อง อีกตอนเย็นนะครับก็รอฟังได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลังนะ บางคนก็พูดฟังผมพูดแล้วไม่เข้าใจเนาะก็ไม่มองไม่เห็นแบบภาพของผมเนาะก็ไม่ได้แบบว่าอยู่แต่ผมอยากให้ท่านไม่เห็นมากกว่า น้ำฝนลูกสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ น้องน้ำฝนเครียดหรือเปล่าเดินไม่หยุดไม่ครับน้องน้ำฝนเดินเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าคือใครที่ติดตามน้องน้ำฝนมานานมากจะรู้ว่าน้องจะเดินเร็วจะเดินมากกว่านี้ คือน้องเนี่ยเดินช้ากว่าเดิม ปกติน้อง คือปกติน้องอ่ะไม่ได้เดินหรอกคือวิ่งเต็มเสาเลยนะครับ วิ่งแล้วตั้งแต่มีกระลองมาเนี่ย น้องก็ไม่ค่อยเดิน น้องก็จะเดินปกติ ก็คือนี่น้องเดินปกติของน้องก็คือเดินไปเดินมา มันเป็นนิสัยของช้างนะครับผมเราไม่สามารถบังคับช้างได้นะ เราไม่สามารถบังคับช้างให้นิ่งได้นะครับ คือมันแล้วแต่นิสัยเนาะของเขาว่าเขาจะอยู่นิ่งหรือว่าเขาจะเดิน ไม่ได้เครียดนะครับ ช้างไม่ได้เครียดนะอันนี้ผมพูดให้ฟังนะครับ ผมพูดให้เข้าใจนะครับ ช้างไม่ได้เครียดนะครับ น้องน้ำฝนได้ของ ฝากแม่หรือเปล่าครับไปบ้านพี่บัวบานนี่นะครับได้หญ้ามานะครับ ได้กองหญ้ามานะ ได้หญ้ามาฝาก คุณแม่ไม้ทองแล้วครอบครัวน้องสงกรานต์นะผม <laughs> ก็จะร้องอีกแล้วนะครับผม นี่ครับน้องนี่ก็จะร้องอีกแล้วนะ ดูสายตาเขาตาเขามองกล้องของผมนะครับ เห็นหรือเปล่า <laughs> ก็เผื่อดูทุกท่านเห็นคือหญ้าคือเหยียบทิ้งหมดเลยคือไม่กิน อันนี้แปลกนะ เหยียบคือไม่กินเพราะว่าเขาแม่ไม้ทองเนี่ยเรียนรู้ เวลาเราเปิดทำการขายออเดอร์เนาะ เราเปิดขายผลไม้น้องจะร้อง แล้วเหมือนว่าเราถือกล้องเนี่ยมาดูน้องสงกรานต์ ก็น้องจะเรียนรู้นะครับผมก็ <laughs> น้องเรียนรู้นะครับว่าเวลาเราเปิดร้านขายผลไม้อะน้องจะร้องก็คือจะร้องหาออเดอร์ ที่ร้องไม่ได้ร้องขอกินนะไม่ได้ร้องขอกินหญ้าคือร้องหาออเดอร์ผลไม้รวมไปพวกกล้วยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าวันไหนที่เราไม่มีขายผลไม้คือน้องจะไม่ร้องเลยคือคุณแม่จะไม่ร้อง เอาง่ายๆนี่พูดให้เข้าใจแล้วนะครับผม คือคุณแม่จะไม่ร้องเลย ถ้าใครที่ติดตามแรกๆน่าจะรู้นะครับผมเพราะว่าคุณยายได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับแต่คนที่เพิ่งมาก็ยังไม่รู้นะผมก็อธิบาย ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ฝากกอดน้องน้ำฝนด้วยว่าได้เลยครับได้เลยครับมา มากอดหน่อย มากอดกอดหน่อยดูกอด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  <laughs> ขอกระมังหน่อยมา <laughs> ไม่ให้นะดูยกหางใส่เลย เอากอดกอดหน่อยมาฝากกอดนะไม่ FC ขากอดนะ <laughs> ดูหันหลังให้เลย วันนี้ก็โดนคุณตานะครับคุณตาแกล้งหนักเลยนะครับ สวัสดีท่านเลยนะครับนี่ก็ เป็นน้องชายของน้องน้ำฝนนะครับผมน้องสงกรานต์ อาตีน้อยของเรานั่นเองนะครับผม <laughs> อายุได้2 เดือนแล้ว ก็ อยู่ในอ้อมอก อ้อมแขนของแม่ FC ทุกท่าน <laughs> เราจะมารอดูว่าตอนโตน้องจะเหมือนคนน้องน้ำฝนไหมจะห่วงกะละมังหรือเปล่า อันนี้คือติดผมนะนี่คือจับมือผมแล้วนะครับนี่ <laughs> จับมือผมแล้ว อยากเล่นด้วยนะครับน้องอยากเล่นด้วยเพราะนี้ช่วงนี้ก็คืองานเยอะมากจนไม่มีเวลาเล่นกับน้องสงกรานต์เลยนะครับ ไม่มีเวลาเล่นกับน้องสงกรานต์เลยก็เพราะพาพี่น้ำฝนไปทำงาน ดูนะครับคืออยากเล่นด้วยนะครับโอ้ <laughs> โอ้ยอาตีน้อย <laughs> สงกรานต์โตไหมครับพี่น้ำฝนขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยว รอทำคอกเสร็จนะครับ ก็จะปล่อยให้น้องเล่นกับน้องน้ำฝนนะครับ ก็คือจะปล่อย น้องช้างอยู่ด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้คือเก็บคะแนนทำคอกอยู่นะครับผม เราเก็บคะแนนทำคอกช้างอยู่ครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวถึงเวลาของผมแล้ว ผมจะไปขออนุญาตนะครับผม จะไปเนี่ยครับทำความสะอาดพื้นที่ของคุณแม่มาลัยทองนะครับผมเนี่ยนะครับ มีกองอึแล้วก็ จะกวาดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็น่าจะ มาปรับปรุงพื้นที่ของน้องน้ำฝนตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นนะครับ ผมจะมาเปิดไลฟ์สดขายผลไม้กัน เชิญนะครับผมตอนเย็นเจอกันนะครับผมก็วันนี้เรามีร้าน ผลไม้เปิดนะครับผมก็คือผลไม้ออนไลน์นะวันนี้ครอบครัวของน้องสงกรานต์ก็เปิดเชิญ มาอุดหนุนกันได้เลยนะครับผม แล้วก็มารอดูแล้วก็มารอส่งน้องช้างเข้านอนเลยนะครับ คืนนี้ก็จะไลฟ์สดขายผลไม้แล้วก็มารอส่งน้องช้างเข้านอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ก็อาจจะค่ำเลยแหละปกติก็ไลฟ์ถึงค่ำเลยนะครับ 3-4 ทุ่ม <laughs> ปกติก็เกือบ4 ทุ่มทุกวันนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะครับผมครอบครัวน้องน้ำฝน มีเรื่องอัปเดตหลายเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้นะว่ามีเรื่องอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันเร็วๆนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์ ทุกท่านได้ชมกันเดี๋ยว รอทุกอย่างเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะครับผม โอเคเจอกันตอนเย็นนะครับตอนเย็นนะครับผมช่วง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งประมาณนี้แหละเราก็จะมาเปิดไลฟ์สดทำการขายผลไม้ออนไลน์กันนะผมเจอกันนะครับตอนเย็นนะครับผมอย่าลืมนะครับ บ๊ายบาย